ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งข้อมูลที่คุณเชื่อถือได้สำหรับข่าวสารล่าสุด รีวิวและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับโลกของยานยนต์และอากาศยานทางทหาร วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของปี 2025 นั่นคือเครื่องบินขับไล่ TF Kaan ที่พัฒนาโดยประเทศตุรกีซึ่งถือเป็นก้าวที่กล้าหาญในด้านเทคโนโลยีล่องหน สมรรถนะการบินและศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ TF Kaan เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ลำแรกของตุรกีที่พัฒนาเองภายในประเทศ ภายใต้การดำเนินการของบริษัท Turkish Aerospace Industry โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่โครงการ F-35 ที่ตุรกีถูกถอดออกและเพื่อแสดงศักยภาพด้านการป้องกันประเทศที่เติบโตอย่างรวดเร็วของตนเอง เครื่องบินลำนี้มีรูปลักษณ์เพรียวบาง ออกแบบตามหลักการล่องหนด้วยพื้นผิวที่คมและมุมเฉียงเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ ใช้เครื่องยนต์คู่ที่ให้พลังงานสูง สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงและพลิกตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งยังออกแบบให้รองรับภารกิจโจมตีและป้องกันทางอากาศอย่างครบถ้วน คุณสมบัติเด่นอีกอย่างของ TF Kaan คือเทคโนโลยีล่องหนแม้จะยังไม่สามารถเทียบชั้นกับเครื่องบินรุ่น 5 ที่พัฒนาเต็มรูปแบบอย่าง F-22 Raptor หรือ J-20 ของจีนแต่เครื่องบินลำนี้ก็ใช้วัสดุดูดซับสัญญาณเรดาร์และมีห้องบรรทุกอาวุธภายในตัว เพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการอยู่รอดในสนามรบยุคใหม่ ภายในห้องนักบินเป็นแบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยมีหน้าจอสัมผัสหลายจอระบบ HUD Head Up Display และระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลทั้งหมด ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ให้กับนักบินและลดภาระในภารกิจความเร็วสูง โดยมีการผสานระบบควบคุมแบบ Fly-by-Wire และ AI เข้ามาช่วยในการตัดสินใจระหว่างปฏิบัติการ รวมถึงมีแผนที่จะเชื่อมต่อกับอากาศยานไร้คนขับในภารกิจร่วม ซึ่งเป็นแนวโน้มสำคัญของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ในแง่ของสมรรถนะการบิน TF Kaan ทำได้อย่างน่าประทับใจแม้จะยังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายขององค์การพัฒนา แต่การบินทดสอบในช่วงแรกแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวสูง การไต่ระดับอย่างรวดเร็วและการบินด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 1.8 และบินได้ที่ระดับความสูงมากกว่า 55,000 ฟุตพิสัยการปฏิบัติการด้วยน้ำมันภายในเครื่องอยู่ที่ประมาณ 2,000 กิโลเมตร และสามารถขยายได้ผ่านการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ด้านระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งอาวุธของตะวันตกและของที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศ รวมถึงขีปนาวุธระยะไกลและระเบิดนำวิถีแม่นยำนอกจากนี้ยังวางแผนติดตั้งเรดาร์ AESA ที่ทันสมัย ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบหลอมรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ จะช่วยให้นักบินมองเห็นภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในยุคสงครามหลายมิติ ตุรกีตั้งเป้าที่จะนำ TF Kaan เข้าประจำการเต็มรูปแบบภายในสิ้นทศวรรษนี้ โดยเริ่มผลิตในจำนวนมากภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ขณะนี้ประเทศต่างๆ อย่างปากีสถานและซาอุดีอาระเบียแสดงความสนใจในโครงการนี้ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นในศักยภาพของเครื่องบินลำนี้ แม้จะยังมีคำถามในบางจุดเช่นระบบขับเคลื่อนและวัสดุล่องหน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า TF Kaan คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมการบินตุรกีและเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาในเวทีโลก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอรีวิวและข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ TF Kaan ปี 2025 หากคุณสนใจเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรา